กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับ วันนี้ครับเรารู้เกษตรกับนายมดเขียวครับ ผมพาคุณผู้ชมครับมาเรียนรู้กับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับนั่นคือการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นหันกลับมาใช้ในส่วนของอินทรีย์มาก่อนนะครับเรื่องนี้ต้องถามพี่วีระชัยเลยครับทำไมถึงมีการผลักดันและก็ส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นหันมาใช้อินทรีย์ครับ
ครับก็อันดับแรกนะฮะก็คือเรื่องของเรา เห็นว่าปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะครับเราใช้เคมีเนี่ยในกระบวนการผลิตเยอะแยะมาก ขั้นตอนจะมีกระบวนการผลิตแม้แต่อาหารที่เป็นอยู่นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเมื่อมีกระบวนการผลิตที่ใช้พวกเคมีมาก็หมายความเรื่องต้นทุนของเกษตรกรก็สูงขึ้นด้วย
ครับ
คุณภาพชีวิตของเกษตรกรก็ตกต่ำลงนะครับ
อืม
บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทองซึ่งเป็นบริษัทในเครือกลุ่มตามขนายเนี่ยก็เลยเห็นประโยชน์ในด้านนี้และคุณค่าในด้านของการใช้อินทรีย์นะครับในการเพิ่มผลผลิตและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ
ให้ดูได้อย่างยั่งยืนนะครับ
อืม
ดังนั้น ปุ๋ยหมักแผ่นดินทองนะครับจึงเริ่มต้นเข้ามาบุกเบิกในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับโดยใช้วัตถุดิบเนี่ยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อดินนะครับ เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีทางเลือกใหม่นะครับเปลี่ยนค่านิยมเก่าๆเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำงานใหม่ๆโดยใช้อินทรีย์นะครับ
ครับ
แล้วเรามั่นใจว่านะครับ เมื่อเราใช้อินทรีย์แล้วเนี่ยต้นทุนในการผลิตก็จะลดน้อยลงผลผลิตในไร่ก็จะสูงขึ้นนะครับที่สำคัญคือคุณภาพชีวิตต่อตัวเกษตรกรเองแม้แต่ตัวผู้บริโภคนะครับสินค้าที่จากฟาร์มหรือจากไร่เนี่ยก็จะได้
ครับ
มีความปลอดภัยในสิ่งนี้ครับ
นะครับไม่ใช่เฉพาะตัวของเกษตรกรเท่านั้นนะฮะคือไปถึงตัวของผู้บริโภคเองด้วยนะครับอย่างอาจารย์ครับหันมาใช้ในส่วนของอินทรีย์มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้าง
ก็เมื่อก่อนใช้เคมีนะมันจะเขียวพักหนึ่งแล้วก็เหลืองอีก
อืม
พอเราใส่ไปอีกก็เขียวพักก็เหลืองอีกแต่ถ้าใช้อินทรีย์เนี่ยเขียวตลอดครับ
อืม
ในทุกอย่างฟื้นหมดเลยใครเขามาเห็นสวนผมงงเลยทำไมไม่เขียวอย่างนี้วะ
อืม ครับ นะฮะคือทุกอย่างมันฟื้นคืน
ครับ
กลับขึ้นมาเหมือนธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนธรรมชาติ
นะครับผมเห็นว่าเข้ามาในสวนของอาจารย์นะครับหญ้าเยอะจะเยอะเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับเขาบอกว่าเป็นเทคนิคด้วยเป็นเหตุผลด้วย นะครับยังไงบ้างฮะ
คือหญ้าเนี่ยเราปลูกไว้ มันคล้ายๆกับการอนุรักษ์หญ้าส่วนผมนะ
อืมครับ
จะให้มันดูเลยว่าในสวนเราเนี่ยมีหญ้ากี่ชนิด
ครับ
มันนี้มันประโยชน์คือว่ามันสามารถจะห่มดินได้อย่างชั้นหน้าแรงๆใช่ไหม
อืม ครับ
ดินเราจะไม่เสียดินเราจะไม่โดนแดด จะมีจุลินทรีย์จะอยู่ได้ตลอดเลยมีแค่เดือนพวกนี้จะอยู่ได้
อืม ครับผม อืม นะครับนี่เป็นเทคนิคด้วย
ครับ ครับ
นะฮะช่วยคุมหน้าดินด้วย
แล้วเราตัดกลายเป็นปุ๋ยด้วยเป็นปุ๋ยหมักในตัวเลย
อ๋อคือผสมกันไปเลยทุกอย่างเป็นอินทรีย์หมดเลยทั้งสวน
เป็นซีหมดเลย
นะครับอย่างพี่ประโยชน์ครับอย่างการที่ เราบำรุงดินเนี่ยนะฮะโดยการใช้ปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์แบบนี้นะฮะมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ดินจะร่วนซุย
ครับ
มันเหมือนกับว่าดินตอนนี้เหมือนกับว่าทั่วไปส่วนใหญ่ในจันทบุรีเนี่ย
ครับ
ดินจะขาดอินทรีย์วัตถุ
อืม
ทีนี้คำว่าขาดอินทรีย์วัตถุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอก
ครับ
เขาเข้าใจอย่างเดียวว่าคือทำไงมันเร่งลูกออกมาสวย นะฮะแต่เขาไม่ได้ดูที่ต้นเหตุนะว่าการที่จะเร่งลูกให้สวยเนี่ยระบบรากต้องดี
อืม ครับ ครับ
ถ้าระบบรากดีเนี่ยนะดินต้องดี
อืม
นะดินดีก็คือหมายความว่าดินต้องมีธาตุอาหารครบ
ครับ
นะฮะมีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมแล้วเท่านั้นไม่พอนะฮะในดินเนี่ยนะฮะต้องกายภาพทางดินเนี่ยมันจะต้องอุดมไปด้วยสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆหรือที่ว่าจุลินทรีย์เนี่ยฮะไอตัวจุลินทรีย์ของเราเนี่ยโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์วังไหนตามมดเขียวเนี่ยของเรามีเยอะ
อืม ครับ อืม
งั้นพวกนี้เนี่ยถ้ากิจกรรมของมันเนี่ยได้ลงดินเนี่ยนะมันจะทำเป็นดินร่วนซุย
ครับ อืม
นะฮะดินร่วนซุยทุกอย่างมันก็ดีไปหมด
ครับ
นะฮะ
คือถ้าเกิดเราดูแลดินดีบำรุงดินดีเนี่ย ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็งามไปหมดว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
นะครับผมนะฮะจริงๆแล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าแม่เวลามันหมดลงแล้วอ่ะจริงๆวันนี้นะครับอยากจะพาคุณผู้ชมนะไปดูทุเรียนซะหน่อยบอกทุเรียนของอาจารย์นี่นะ
ครับ
มันโดกมันน่ารับประทานแล้วก็รสชาตินั้นดีเลยทีเดียวแต่ว่าน่าจะเก็บไว้ครั้งต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับพวกเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำอยากลดต้นทุนการผลิตแต่เพิ่มผลผลิต สั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวโทร 080-550-4888